สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Kennen ผู้รักษาสมดุลสุดเฟี้ยว Passive Skill Mark of the Storm เมื่อใช้สกิลโดนศัตรูจะทำให้ติด
Balance in all things.
Mark of the Storm เป็นเวลา หก วิ และเมื่อสะสมครบ สาม ขั้น
For Ionia.
จะทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา หนึ่งจุดสองห้า วินาที
Let's do it.
สวย แต่ระวังอย่า stun บ่อยล่ะ ไม่งั้นระยะเวลาในการ stun จะลดลงนะ สกิลหนึ่ง Thundering Shuriken สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูตัวแรกที่โดน ถึงจะยืนซ้อนกันสองตัวก็ไม่โดนหรอกนะ สกิลที่สอง Electrical Surge แบ่งออกเป็น Passive และ Active
I am the wind.
Passive Skill คือ การโจมตีครบ ห้า ครั้งจะทำให้ศัตรูติด Mark of the Storm ส่วน Active เมื่อกดใช้จะทำการช็อตศัตรูที่ติด Mark of the Storm นี่ ตกลงเป็นเจ้าแห่งสายฟ้าหรือเจ้าแห่งวายุกันแน่เนี่ย สกิลสาม Lightning Rush แปลงร่างเป็นสายฟ้าเป็นเวลา สอง วินาที ได้รับความเร็วโบนัสเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่วิ่งผ่าน Ultimate Skill Slicing Maelstrom อัญเชิญพายุ มอบเกราะ และสร้างความเสียหายเวททุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาที เป็นเวลา สาม วินาที นี่มันเจ้าแห่งพายุนี่หว่า ไปดูตัวอย่าง gameplay กันเลยไหม Kennen แชมเปี้ยนที่เล่นในรอบด้าน ทั้ง เอ ดี และ midlane
Let's do it. Let's do it.
การ fight ในพื้นที่แคบจะทำให้ Kennen ได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยล่ะ เป็นไงล่ะ สองศพ อ่ะ ไม่ใช่ข้าอย่างนั้นล่ะ
Double kill. Slain. Enemy slain. Top turret is under attack. Slain.
Kennen ควรออกไอเทมแก้ตายอย่าง Statikk Enchant
Balance in all things.
เนื่องจากเลือดของ Kennen นั้นมีน้อย
Slain. Ally slain. Shut down. Ally slain. Shut down.
นี่เป็นยังไงล่ะ
Enemy slain.
แม่สาวน้อย
Engage. Middle turret is under attack. Engage. Middle turret is under attack. Under attack.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Engage. Turret lost.
ไปทั้งสามีและภรรยาเลยเหรอ
Ally slain. You have slain an enemy.
อ่า
Engage.
ลาดไปได้
Inhibitor turret is under attack. Enemy killing spree. Enemy turret destroyed. Enemy slain. Slain.
ในที่สุดก็รอดอีกแล้ว นี่สินะ เจ้าแห่งความเร็ว
Ally slain. Engage. Your team has slain Baron Nashor.
ว้าแม้แต่บารอนยังร่ำไห้กับข้าที่เป็นแอร์ดีเลยนะ
Inhibitor turret is under attack. Inhibitor turret is under attack. An enemy, enemy turret destroyed.
นินจาน่ะ มีแต่ข้าคนเดียวที่เป็นใหญ่
The eyes never lie.
เราไปปิดเกมกันเถอะ
Engage.
สหายร่วมรบของข้า
Enemy turret destroyed.
นี่แหละชัยชนะของเคนเนน ขอโทษที่หายไปนาน บัดนี้เรากลับมาแล้ว พร้อมกับการ stream ทุกวันทางเพจ แฟนเพจ ZodicTV นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ